เอาไผสิเอา
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อนที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ แกงเห็ดระโงกไป
กับ
ปลาแดกคือเก่าอีกนั่น
หมกปลาแดกพี่น้องเอ้ย
เออ
เข้าไป เข้าไป
กับข้าวหุง กินนำกันเด้อ แซ่บ
ไปเอ้ย
แกงเห็ดระโงก
สบายดีป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลป้าลุง
กินข้าวนำกัน
สบายดีป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่บัวไลแหน่เด้อ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อป้าลุง
บ่เอิ้นก็ยังกินข้าวครับ เอิ้นได้ไหม
หมดจอพี่น้อง กินข้าวพี่น้องเอ้ย
กินข้าว
แกงเห็ดระโงก เห็ดระโงกหมกปลาแดก
เต็ม
ข้าวหุงพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดกะ
กินข้าวอยู่เถียงนา ตูบน้อย อยู่ตูบน้อย แม่นเถียงนา เถียงก็บ่แม่นเถียงดอก พอได้อยู่ พอได้เซา พอได้กิน มีหม่องส้น
บ่มีไม้เฮ็ดเถียงกะ เพราะว่าจะสูง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกัน กินข้าวเช้าพี่น้อง
เฮ็ดหลายก็บ่มีแนวมุงพี่น้อง เอา หันกันยังเอาผ้าใบตองมุงเอา
รีวิว นี่ก็เอาผ้าใบตองมุง
เฮ็ดใหญ่ก็บ่มีแนวมุง บ่มี
มีแต่สังกะสีเท่านี้นะพี่น้องนี่ สังกะสี สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดระโงก
บ่ได้พบเนี่ย
เฮาไปหาคือว่าคนคือกองพันนี่
เอ้า เขาเป็นคน
เฮ้ย เทิงๆ เทิงๆ น่ะคนหลายมาหาหลายไปหาเห็ดก็ดี
บ่เห็นคนใด มีแต่อำ ให้อำผู้เดียว คนบ่ว่า
เมนูปลาแดกพี่น้อง นี่ก็ปลาแดก นี่ก็ปลาแดก
มีแต่ปลาแดก พากันหิวข้าวได้เนี่ย 9 โมง พากันกินข้าวเช้า แจ่ว อุ่นหลายเด้ข้าวเอิ้นเนี่ยนะ
เหนียวเนาะ
อุ่นหลาย แกงเห็ดระโงกหมกปลาแดกพี่น้องเอ้ย ของแซ่บบ้านเฮา
ว่าสิซื้อของกินก็ย่านติดโควิด
พยาธิโควิดก็ระบาด อยู่ไทยก็ระบาดหลายอีหลีหลอ จนบ่มีอันหม่องห้องฮอดหมออันรักษา จนบ่มีหม่องแม่นั่น บ้านเฮาก็เริ่มแล้วเด้ คนมาแต่ไทยหลายเดี๋ยวนี้นะ คนมาแต่ไทยหลายพี่น้องเอ้ย
เมืองสิปิดอัน
มันปิดเนาะ
แขกเลย
เพิ่มมันสิมานำเงินพู้นแหละ โควิดนะ คือสิ่งของก็มานำกัน ผู้ได้ฝากของมาก็ติดพี่น้องเอ้ย ฝากของมาตามรถเมาน่ะ มาหอดเทือนพ่อแม่มาติดนำกับพ่อแม่อีก จะแม่มาลำบากลำบน
มันเป็นได้สิเบิดเลย
ปีหน้าก็บ่เบิด อีก2 ปีเขาเจ้าว่า
มันสิตายไปแล้วมนุษย์
ตายปีนี้ก็จะแม่นจักเพิ่นเท่าไรก่อนพัน
แต่เก่าเฮ็ดอันนี้คือผมแบบคือบ่ผม
เอ้ามันบ่ได้คม
ยังบ่แซ่บ
มื้ออื่นแต่ก่อนกูจะเอามาหลายๆคันเขาบ่เอาเบิด
เฮ็ดหยังก็
เฮ็ดเหลืองๆอันนี้ กูหลัวมันจะขม ผมยังเขาหมักครับ
เฮ็ดอันนั้นเรื่อง
เรียนของไว้หน่อยก็มัน ไปลบโอ้ย คนเดียว
ดูกันไม่เทิงมาขอ
เฮ็ดนางโง่กันก็หาก็ได้กิน2มื้อนี้พี่น้อง
มันแล่นไปแล่น
เมื่อวานนี้สาวบัวไลไปหา
พาเขา
เนี่ยว่าจะบอกว่าเฮ็ดอะไร
มื้อนี้
เออ
ถามเอา
ดื้อ
แม่มีกับสาวบัวไลไปหา ก็พอได้แกงกินยามมื้อเช้า พอได้อยู่ได้กินพี่น้องซื้อหลายเขาก็บ่มีเงินมีคำซื้อ เงินคำเขาก็บ่มี แซ่บบ่
ครับ
แซ่บบ่
แซ่บ
ลูกสาวไปแล้วบ่ลูกเมื่อไหร่มึงไปแล้วจะ
จะใส่
รวม
อยากไปเลยจ้ะ
ได้แล้ว
เอาเงินใน300,000
300,000 พอดีจำชื่อกินแล้ว
มันบ่ซื้อดอกอีน้อยเนี่ย
มารถก็70,000
มันหนู70
ค่ารถมันซอแพง
ไปรถเราไปแข่ง
อยู่ตาม10ไปแล้วไปเช้า
ก็บ่ติเขาละ3-4มื้อ
เออเขาจะเอามือลง
นั่นแหละ
เจอนั่นทั้งหน้าตาก็มีแต่ขี้ตม ผมก็พากันยาวเลยผม
ไปสั่งบ่อน ข้าวเนาะอันนี้
เดี๋ยวเอาไปให้เราที่สิบเก่าตัวนั้นล่ะบอกมา เอาไปให้พ่อ เราก็ถึง ยาหน่อไม้มาแกงในตู้มึงได้ตัวไปหา
จะไปหาหน่อไม้ไหลอยู่ดงนะ
เพราะมันจะมากับพระเขา
คือสิขาด
มาแต่ว่าไม่อ้วนเราคือ เอาก็กัก14 มื้อมา
ก็เดี๋ยวมาเอาเทือนค่ะ
เมื่อเพื่อนเมื่อก็ยังติด
เขาก็ให้กักคือเก่า
อ้าวก็กักอยู่แล้วลูกเมียแล้วมันอยากติดเมีย เมียมันไป
เมียน่ะบ่ได้ไปกรุงเทพค่ะผัวมาจากกรุงเทพ น่ะมาติดเมียอยู่พี่
ติดเมียอยู่เฮือน
นี่คือฮู้จักว่าโควิดเอ้า
มันไปกวดมันบอกกินข้าวกินน้ำมันไปกวดมัน
จุมื้อนี้
มันติดน้ำผัวผัวมันติดมากผัวมันติดมาก
เนี่ยผัวน่ะเศร้าเลย
เขาว่าเช้าแล้วหมอ มาเรื่องนี้ไปแล้ว
มันปัญหาขาดหนาวอย่างปัญหาขาด
เสื้อมันยัง
บ้านเราก็ปวดใหม่
มันมาเอง
โอ้ผม ไม่บ่วงนะ
นั่น
เขาก็อยู่หน้ามา
มันจะเหิงหน่อยแม่อันนี้อ่ะ
ป้าพี่น้องแกงเห็ดนะน้ำจึงเรื่องอยู่ ถ้าใส่น้ำหน่อยบ่พอกันกินใส่น้ำหลายๆมันจะพอกิน
มันหลายแค่ไหน
ทีมงานเฮากำลังแสบกำลัง หิวข้าวแห้ง ใส่น้ำไม่หลายใครเนี่ยพอกันกินเนี่ย
นี่เขาว่าห้องขนาดงัว
งัวจะมันเป็นยังไงมันนะฮะ
ว่ามันไม่เห็นงัว
มันไม่เห็นหมูมันแล้ว
มันไม่เท่าตา
บอกเลยว่า เอาลงมายันหัวขาวห้องแห้งคนหัวพิษห้อง
งัวตัวเดียว งัวด่างนะ
มันยำยำ
อ้าวบางอันคือ
งัวอีมี งัวบังอ้ายบ่ งัวอีมีซะ
บางอันบ่มี
อ้ายมันบ่มีงัว
บ่มี พอละ
หัวตัวเด็กก็ตายจ้ะ
ฮะเมียหัวอู
หัวตัวเดียวก็ตายจ้ะ
ทำมันดูเลี้ยงอะไรจะให้ลูกมัน
ถิ่นไว้ได้พี่น้องเอ้ย
จะเป็นมัน
ตายแล้ว
เอื้อยมันยังบ่มาน
ป้า สองไอ้น้องนี่กินข้าวหลายอีหลี สงสัยสิดำนาไวอยู่ดอกมื้อนี้ ต้มนี่ก็ให้น่ะ เผ็ดแหละ
ป้าลุง
อิ่มแล้ว โอเค พี่น้อง สิดำลาพาจาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องสาวบัวไลแหน่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลแหน่เด้อ ให้ยอดวิวเราขึ้นได้ บ่ให้ตกให้ต่ำนะ
ไปพี่น้อง